สวัสดีนะครับทุกคนที่กำลังเข้ามาชมคลิปนี้นะครับ นะ ก็ นะครับคลิปนี้นะผมจะมานะครับพูด ข้อสอบนะครับที่ลงให้ไว้นะครับในเพจ นะครับเป็น ลักษณะข้อสอบลักษณะถามตอบนะครับถามตอบเพราะว่า หลายคนที่ส่งเข้ามานะครับ มันก็ไม่ชัวร์เนาะนะครับฉะนั้นผมก็เลยเนี่ยนะจะเอา เนื้อหาข้อสอบลักษณะแบบนี้นะครับที่ มันออกของ ข้อสอบ ของการไฟฟ้านะครับภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ ที่สอบไปเพิ่งวันที่ 29 พฤษภาคม 65 ที่ผ่านมานะครับในตำแหน่งผู้ช่วย ช่างไฟฟ้านะครับ โอเคนะ มาลุยกันเลยนะครับข้อที่1นะเขาถามว่า ส่วนประกอบใดของมอเตอร์นะครับที่อยู่กับที่นะครับที่อยู่กับที่ ส่วนประกอบของหลักๆนะถ้าเป็น มอเตอร์นะครับอันนี้เป็นของ AC นะครับ สมมติเป็นของ AC เนี่ยจะมีส่วนประกอบหลักๆนะอยู่2ส่วนคือ ส่วนที่เป็นสเตเตอร์นะคือส่วนที่อยู่กับที่ นะครับอยู่กับที่ แล้วก็ส่วนที่เคลื่อนที่เขาเรียกว่า ตัวโรเตอร์นะครับ อันนี้คือส่วนประกอบหลักๆนะครับ ต่อมาเขาถามว่านะครับข้อที่2การใช้มัลติมิเตอร์นะครับวัดกระแสต้องต่อสายวัดลักษณะใดนะครับ อันนี้เขาให้วัดกระแสนะครับวัดกระแสถ้าใช้ตัวมัลติมิเตอร์นะครับตัวมัลติมิเตอร์ นะ ลักษณะการวัดสมมติว่าอันนี้เป็นวงจรไฟฟ้านะครับ ลาย ไปที่ โหลด ไปที่โหลดแล้วกัน แล้วก็ประคบวงจรที่ นิวตันนะครับ ถ้า ลักษณะการวัดเนี่ยนะครับเมื่อเรามีมัลติมิเตอร์ตัวหนึ่งนะครับแล้วก็มีสาย แบบเนี้ยนะครับการวัดต้อง ลักษณะอะไรครับแบบนี้เขาเรียกว่าการวัดแบบ อนุกรมกับสายนะครับ อนุกรม ต่อมาอันนี้เป็นมัลติมิเตอร์นะครับนะผมพิมพ์ตกไปนิดนึงเป็นลอลิงนะครับมัลติมิเตอร์นะครับถ้าวัดแรงดันนะ ต้องต่อสายลักษณะใดนะครับ อันนี้เขาถามว่าถ้าวัดแรงดันใช้มัลติมิเตอร์ตัวเดิมนะครับอันนี้ ส่วนมากจะทำบ่อยนะครับปฏิบัติบ่อยใช่ไหมครับถ้าวัดแรงดัน ก็ อะไรครับ วัดลายนิวตันถูกไหมนะครับมามีมัลติมิเตอร์ตัวหนึ่งนะครับ วัดอันนี้เป็นแรงดัน สมมติว่าอันนี้ AC ก็220 V AC ถูกไหมครับวัดแบบนี้เขาเรียกว่าการวัดอะไร การวัดแบบขนานนะครับ ต่อมานะครับข้อที่ 4เขาถามว่านะครับเมื่อความต้านทานและกระแสเพิ่มขึ้นแรงดันจะเพิ่มขึ้นหรือไม่นะครับ เมื่อ R คือความต้านทานนะครับแล้วก็กระแสคือตัว I เนี่ยเพิ่มขึ้น นะครับ เขาถามว่าแรงดันจะเพิ่มขึ้นตามหรือไม่ อันเนี้ยนะครับเราจะเอาอะไรมาพิสูจน์ เอาอะไรครับกฎของโอห์มครับเดี๋ยวนี้กฎของโอห์มคือ V เท่ากับ IR ถูกต้องไหมครับ เขาถามว่า ถ้าตัวแรงดันเนี่ยกับกระแสเนี่ยเพิ่มขึ้น ตัวขออภัย ตัวความต้านทานเนี่ยกับกระแสเนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับตัวแรงดันจะเพิ่มขึ้นตามหรือไม่นะครับV เท่ากับ IR คือกฎของโอห์มถูกต้องไหมครับ กฎของโอห์มเนี่ยนะครับสมมติว่าเราสมมติเป็นตัวเลขนะมันถึงได้จะมองได้ชัดเนาะนะครับให้หาแรงดันนะครับถ้า อันนี้ผมสมมุตินะ สมมติว่ากระแสเนี่ย3แอมป์นะครับ ตัวต้านทานเนี่ย <coughs> ตัวต้านทานนี่2โอห์มนะ แรงดันก็จะเป็นเท่าไหร่ครับ เป็น6โวลต์ถูกต้องไหมเปลี่ยนใหม่ ถ้ากระแสเนี่ย4แอมป์ ตัวต้านทานเนี่ย3โอห์มนะครับ มันเป็นเท่าไหร่12โวลต์นะครับฉะนั้นนะครับถ้า ความต้านทานเพิ่มกระแสเพิ่มแรงดันก็เพิ่มตาม นะครับ <coughs> อันนี้เอากฎของโอห์มมาพิสูจน์เลยนะครับ ต่อมาเขาถาม เรื่องนี้จะเป็นของตัวไดโอดนะครับไดโอดเขาบอกว่าทำหน้าที่อะไรตัวไดโอดเนี้ยนะครับ ทำหน้าที่อะไรครับ เลี่ยงกระแสนะครับให้ไหลในทิศทางเดียวนะครับ เลี่ยงกระแสในทิศทางเดียวเดี๋ยว ถ้าถึงข้อสุดท้ายแล้วผมจะมาทำเป็นสถิติดีกว่าว่า แต่ละเรื่องเนี่ยนะครับเขาออกเรื่องอะไรมากที่สุดนะ เอาเฉพาะในข้อสอบนี้นะครับแล้วก็มาลองเฉลี่ยดู นะครับ ต่อมาข้อที่6ครับ ผู้ว่าการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคคนปัจจุบันเนี่ยคือเป็นคนที่เท่าไหร่นะครับ ผู้ว่ากฟผ.คนปัจจุบันเป็นคนที่เท่าไหร่ คือคนที่เท่าไหร่ครับคนที่15นะครับถ้าปัจจุบันเนี่ยก็จะเป็น ปัจจุบันนี่คือ2565นะครับพ.ศ. 2565เผื่อใครมาดูคลิปย้อนไป สมมติว่าใคร 2-3 ปีมาดูเนี่ยก็เผื่อมันไม่ใช่คนที่15เนี่ยนะครับเดี๋ยวทักท้วงกันอีก ตอนนี้คือพ.ศ. 2565นะครับคนปัจจุบันคือ นาย สุภชัยนะครับ สุภชัยเอกอุ่นนะครับ นะครับ โอเค นะครับต่อเลยแล้วกัน ต่อมาข้อที่7ครับ เขาถามว่าการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เขต1นะฮะเขต1มีกี่จังหวัด ถ้าเป็นการไฟฟ้านะครับภาคตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ยมันจะมีทั้งหมดอยู่3เขตใช่ไหมครับนะเขต1เนี่ยจะเป็นอะไรครับจังหวัด อุดรถูกต้องไหมเขต1จะเป็นอยู่ที่อุดรนะอุดรธานี เขต2อยู่ที่ อุบลนะครับ เขต2อุบลอันนี้คือการไฟฟ้าของเขตนะ อุบลราชธานีนะครับถ้าเขต3จะอยู่ที่ นครราชสีมานะครับ ราชสีมานะครับทีนี้ <coughs> เขตหนึ่งเนี่ยนะครับเขาก็มีจังหวัดที่ รับผิดชอบหรือจังหวัดที่ขึ้นอยู่กับเขตหนึ่งนะครับ มีจังหวัดอะไรบ้าง8จังหวัดนะครับก็จะมีอะไรครับ เดี๋ยวผมไม่มีพื้นที่เขียนแป๊บนึง ไม่มีพื้นที่เขียน เขตหนึ่งนะครับ มีจังหวัดอะไรบ้าง หลักๆเลยแหละอุดรนะครับหนองคายถูกต้องไหมครับ หนองคายขอนแก่น นะครับขอนแก่น แล้วก็อะไรอีก นครพนมนะครับ นครพนม สกลนครนะครับสกลนคร กี่จังหวัดละอะไรครับเลยจังหวัดเลย นะครับ หนองบัวลำพู แล้วก็ บึงกาฬนะครับ นี่คือ8จังหวัดที่ขึ้นต่อเขตหนึ่งอุดรนะครับ ต่อมานะข้อที่8นะครับเขาถามว่า เบอร์โทรศูนย์บริการของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเนี่ยคือข้อใด คือเบอร์ไหนนะครับอันนี้คือ อะไรครับ Contact Center นะครับ Contact Center ของ PEA นะก็คือ1129นะครับ โอเคต่อมาข้อที่9ครับ ข้อใดคือค่านิยมองค์กรของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับอันนี้เขาถามอะไรค่านิยม คืออะไรครับ ก็ทันโลกบริการดีมีคุณธรรมมันนี่เป็นของกฟผ.นะครับ ต่อมาข้อที่10ครับ ผู้ที่สถาปนาการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคคือใครนะครับ ก็คือรัชกาลที่5นะครับพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับ ร.5 ต่อมาข้อ11ครับ สายไฟฟ้าชนิด ใดฝังดินได้โดยตรงนะ ในช้อยเนี่ยน่าจะมีตัว NYY นะครับที่ฝังดินโดยตรงเนาะนะครับ โอเคต่อมาครับข้อที่12หน้าที่ของฟิวส์นะครับคือข้อใดหน้าที่ของฟิวส์ ก็ป้องกันการลัดวงจรถูกต้องไหมครับ ป้องกันการลัดวงจร แล้วก็ถามอีกว่าข้อที่13เนี่ยนะครับ อุปกรณ์ป้องกันในระบบไฟฟ้านะครับภายในอาคาร คำว่าอุปกรณ์ป้องกันเนี่ยนะก็คืออุปกรณ์ที่ช่วยprotection นะครับเวลาที่มันเกิดการลัดวงจร หรือเกิดการ short circuit ภายในวงจรเนี่ย อะไรที่เป็นตัว ตัดวงจรนะครับเพื่อไม่ให้มันเกิดอันตรายนะหลักๆนะถ้า อันนี้ภายในอาคารนะครับ อันนี้ผมน่าจะแต่งโจทย์มาเพิ่มเติมนะเขาถามว่า อุปกรณ์ที่ช่วยป้องกันนะผมเอาภายในอาคารมาดีกว่าเผื่อบางทีเนี่ยเขาถามแรงสูงไงครับถ้าเป็นแรงสูงกับแรงต่ำเนี่ยนะตัวป้องกันตัว protection เนี่ยมันจะต่างกันนะครับ ถ้าเป็นภายในอาคารแรงต่ำเนี่ยก็หลักๆก็ circuit breaker ใช่ไหมครับ circuit breaker ก็จะมีหลายแบบนะก็หนึ่ง หลักๆเลยตัวใหญ่ๆก็จะเป็น ACB นะครับ แล้วก็อะไร MCCB นะครับ Mocace พวกเนี้ย MCB อันนี้คือ ตัว ที่ใช้ภายในอาคารนะครับ หรืออุปกรณ์ที่รองลงมาก็จะเป็นพวกฟิวส์พวก Surge Protection อะไรประมาณนี้นะครับที่ช่วยป้องกัน เวลามัน เขาเรียกว่ามันเกิดฟ้อหนักๆเนี่ย เช่น แรงดันเกินการฟ้าผ่าการ เกิดฟ้อที่มันเกินนะครับเวลาชั่วขณะเนี่ยตัว surge ตัวเนี้ยมันจะช่วยป้องกันนะครับ โอเคข้อที่14ครับ ลักษณะหม้อแปลง step down นะ step down มันจะช่วยอะไรมันจะเป็นลักษณะแบบไหน step down ก็อะไรครับ ถ้าเป็น step down ก็คืออะไรครับ ลดแรงดันถูกต้องไหมครับลดแรงดันถ้า เป็น อะไรครับ ตัวเพิ่ม ก็จะเป็นพวก step up อะไรประมาณนี้นะครับ อันนี้คือส่วนของหม้อแปลงนะ ถ้าเป็น step down นะ ก็ มันจะช่วยกันในการลด แรงดันลงนะครับ อันนี้ไม่พูดลึกนะลึกลงลึกนะครับเพราะว่า มันถามลักษณะบรรยายเนาะนะผมถ้าจะไปตัวคำนวณเลยมันก็ คนละโจทย์นะครับมันจะลึกเกินไป โอเคข้อที่15ครับ สายไฟฟ้าเข้ามิเตอร์ช่องไหนแล้วก็ออกช่องไหน ตัวเนี้ย นะครับสายที่มาจากส่วนของการไฟฟ้านะครับ สมมุติมันเป็นเสาเนาะ เป็นเสาไฟแบบเนี้ยนะครับ เสาไฟ นะครับ เขาถามว่า สายที่ลงมาจากของการไฟฟ้ามาเข้ามิเตอร์เนี่ยต้องเข้าช่องไหนแล้วก็ออกช่องไหน เข้าอะไรครับเข้า S1 S2 ถูกต้องไหมครับอันนี้คือเข้า ออกก็คือ L1 L2 ออกไปยังโหลด จำไม่ง่ายนะตัวเนี้ยง่ายนิดเดียว ถ้านะครับ มันมาจากแหล่งจ่ายเนี่ยมันจะขึ้นด้วยตัว S คือ source source เนี่ยคือ S เนี่ยก็คือมาจากแหล่งจ่าย ถ้าตัว L คือไปโหลดก็คือ ไปยัง อุปกรณ์ไฟฟ้าที่เราใช้งานนะครับ ต่อมาสูตรกำลังไฟฟ้า นะครับสูตรกำลังไฟฟ้า ก็ จะมีแบบนี้นะครับ P เท่ากับ I คูณ V นะครับ หรือเท่ากับ V กำลัง2ส่วน R หรือเท่ากับ I กำลัง2ส่วน R ผมให้เทคนิคในการจำสูตรกำลังเนี่ยครับ แบบเนี้ย เราจำแค่ P เท่ากับ IV พอ P เท่ากับ IV ทีเนี้ย2อันที่เหลือเนี่ยนะครับมันจะมาตามมาเอง เอาง่ายๆนะครับ อันดับแรกนะ P เท่ากับ IV นะ แล้ว I เนี่ยเท่ากับอะไรครับ I เท่ากับอะไร I เท่ากับอะไรครับ มองในรูปของกฎของโอห์มนะครับ I เป็นเท่ากับ V ส่วน R แล้วก็ถ้ามอง V เท่ากับ IR นะครับฉะนั้น มอง I สมมติว่าเราเอา I ตัวแรกไปแทนนะครับ I มันก็จะซ้ำกันถูกต้องไหมครับไม่ใช่ V นะครับถ้าเราไปแทน I V ตัวเนี้ยมันก็จะซ้ำกันถูกต้องไหมฉะนั้นถ้ามันซ้ำกันมันก็จะเป็น V กำลังสองส่วนด้วย R ตัวเนี้ยนะครับ หรือถ้าแทน V I ตัวเนี้ยจะซ้ำกันถูกต้องไหมครับฉะนั้นต้องเป็น I กำลังสองคูณ R จำแค่ตัวเนี้ย จำ P เท่ากับ IV นะครับแล้วก็2อันเนี่ยเราเอาตัวกฎของโอห์มเนี่ยไปแทนดู แทนและถ้ามันซ้ำปุ๊บมันก็ต้องอะไรครับคูณกัน2ครั้งก็คือยกกำลังสอง อันนี้เทคนิคการจำนะครับ ต่อมานะวันสถาปนาการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับ ก็28 กันยา 2503 นะครับ ต่อมานะต่อมา